ก่อการร้ายเนี่ยกระหน่ำยิงซากศพที่ลุกขึ้นมาเท่ากับท่านเนี่ยหลอกเงินญาติเงินโยม สำหรับพระเครื่องเมืองไทยนะครับอภินิหารมีมากมายนะครับแล้ววันนี้เราจะมาคุยกันว่าหลวงพ่อที่มีวาจาสิทธิ์เรียกได้ว่าบอกแบบไหนจะเกิดเป็นไปตามนั้นเลยนะครับหลวงพ่อองค์แรกนะครับหลวงปู่ศรีเกสโรวัดพระปรางนะครับเป็นพระอาจารย์ของพ่อแพรเขมังกโรนะครับพ่อแพรเนี่ยทุกคนรู้จักดีอยู่แล้วแต่หลวงปู่ศรีเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นพระยุคเก่าแล้วมีวาจาสิทธิ์เมื่อครั้งหนึ่งนะครับหลวงพ่อแพรเนี่ยท่านก็เที่ยวไปเที่ยวมาเพื่อไปเรียนวิชากับหลวงปู่แล้วก็เห็นต้นมะกรูดอยู่ต้นหนึ่งกิ่งมันเนี่ยจะเกยเข้ามาที่กุฏิหลวงปู่ศรีนะครับแล้วลูกเนี่ยก็คอยตกใส่หลังคากุฏิตลอดเวลาทีเนี้ยหลวงพ่อแพรเนี่ยด้วยความที่ว่าแบบเป็นห่วงอาจารย์คือเห็นเนี่ยท่านก็ตกอกตกใจทุกครั้งนะที่ได้ยินเสียงมะกรูดพ่อแพรก็บอกว่าเอ้ยผมว่าจะขอจะเอาคนมาตัดกิ่งมะกรูดกิ่งนี้ให้มันพ้นไปจากหลังคากุฏินะหลวงพ่อจะได้ไม่ต้องตกใจหลวงปู่ท่านก็บอกหลวงพ่อแพรบอกว่าไม่ต้องหรอกเพราะว่าเขาอยู่กับเราอีกไม่นานแล้วผ่านไปหลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยสัก10 วันหลวงพ่อแพรเนี่ยก็มากับโยมมาที่กุฏิหลวงปู่อีกครั้งนะครับแล้วก็เห็นต้นมะกรูดต้นนั้นนะยืนต้นตายแล้วเฉพาะกิ่งนั้นด้วยนะพ่อแพรยังชี้ให้โยมที่มาด้วยกันเห็นว่าเวลาโยมมาคุยกับหลวงปู่โยมต้องระวังนะอย่าทำให้หลวงปู่ไม่พอใจถ้าหลวงปู่พูดอะไรเนี่ยมักจะเป็นไปตามนั้นหลวงปู่องค์ที่2นะครับหลวงพ่อพรหมถาวโรจังหวัดนครสวรรค์ทุกคนต้องรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับพ่อพรหมเนี่ยท่านเป็นพระที่มีวาจาสิทธิ์เรื่องของเรื่องมันเริ่มมาจากผ้าขาวม้าของท่านเนี่ยเป็นที่โด่งดังมากๆตอนนั้นเนี่ยมีลูกศิษย์ลูกหาได้ไปนะครับแล้วไปติดทหารแล้วก็ถูกคัดเลือกไปเป็นทหารปราบผู้ก่อการร้ายแล้วก็มีผ้าขาวม้าที่ท่านให้ไว้เนี่ยติดตัวอยู่พอฝึกเสร็จอะไรเสร็จออกปฏิบัติการก็ถูกผู้ก่อการร้ายเนี่ยกระหน่ำยิงด้วย M16 30 นัดได้คือเรียกว่าร่างพรุนเลยใครเห็นก็นึกว่าตายถูกยิงปุ๊บเนี่ยก็สลบไปนะครับถูกหามขึ้นรถทุกคนก็นึกว่าเป็นซากศพไปแล้วเรียบร้อยที่ไหนได้ภาพที่ทุกคนเห็นกลับเป็นซากศพที่ลุกขึ้นมาคือไม่ตายนั่นเองนะครับคมกระสุนไม่เข้าแม้แต่ลูกเดียวเสื้อผ้าเนี่ยขาดหมดเลยแล้วเป็นรอยจ้ำๆแต่สาเหตุที่สลบก็คือความเจ็บปวดที่โดนกระสุนเนี่ยกระแทกเข้าสู่ร่างกายนะครับหลังจากนั้นนะครับผ้าขาวม้าที่หลวงพ่อเนี่ยลงคาถาโสรสไว้ให้ลงยันโสรสให้เนี่ยเป็นที่โด่งดังมากๆทุกสารทิศมุ่งตรงไปที่วัดช่องแคใครๆก็อยากได้ใครๆก็อยากมีปัจจุบันนี่ผืนเป็นแสนๆนะครับตัวจริงๆก็หายากแต่ยังไม่จบพอผ้าขาวม้าเกิดดังขึ้นมาเนี่ยคือมันขาดแคลนหลวงปู่ก็พยายามเขียนให้ทุกคนที่ไปขออยู่แล้วนะครับแต่คนที่ไปหาเนี่ยวันหนึ่งเป็นสิบๆเป็นร้อยๆนะครับมันไม่ทันก็มีพระลูกวัดเนี่ยเกิดหัวเสเห็นว่าทำแล้วขายได้พระลูกวัดเนี่ยก็เลยไปทำอักขระจารเลียนแบบหลวงปู่ลงผ้าขาวม้าที่ตัวเองเตรียมไว้แล้วก็จำหน่ายในนามวัดนั่นแหละนะครับพอหลวงปู่รู้เข้าเนี่ยก็รู้สึกโกรธแล้วก็ถามพระลูกวัดว่าท่านจะบ้าหรือเปล่าท่านไปทำแบบนี้เท่ากับท่านเนี่ยหลอกเงินญาติเงินโย เพราะว่าเขาคิดว่าจะได้ของจากฉัน แต่กลายว่าท่านทำเลียนแบบขึ้นมา แล้วเชื่อไหมครับไม่นานหลังจากนั้นนะครับ พระลูกวัดรูปนั้นก็เป็นวิกลจริตเป็นบ้าไป และรูปที่3นะครับรูปสุดท้าย ถ้าพูดเรื่องวาจาสิทธิ์เราจะไม่พูดเรื่องท่านไม่ได้เลยนะครับ เพราะท่านคล้ายวัดสวนขันนั่นเอง เมื่อครั้งหนึ่งนะครับ หลวงพ่อเนี่ยรับนิมนต์เพื่อที่จะไปงานบุญที่ชุมพร ก็ต้องเดินทางด้วยรถไฟ แล้วก็ไปกับลูกศิษย์ลูกหานะครับ ด้วยความที่ว่าเดินทางค่อนข้างทุลักทุเลมันช้าทำให้เวลาที่รถไฟจะออกมันนานแล้วมันไม่ทันแล้ว ลูกศิษย์ก็บอกไม่ทันแล้วหลวงพ่อตอนนี้ไม่ทันแล้ว คืออยู่ไกลๆเนี่ยบูรถไฟมันดังแล้วยังไงก็ออกแล้ว ยังไงก็ไปไม่ทัน หลวงพ่อก็บอกไปตะมันทัน คือไปเหอะมันทันอยู่แล้ว รถไฟมันรอ แล้วเชื่อไหมสิ่งที่ลูกศิษย์ลูกหาเห็นภาพนะครับ รถไฟเนี่ยก็ออกนะออกตามเวลาปกติ แต่ล้อมันฟรีวิ่งอยู่กับที่เหมือนติดหล่มติดโคลนอะไรก็ไม่รู้นะครับ สุดท้ายแล้วพ่อท่านแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยก็ขึ้นรถไฟไปตามปกติ แล้วเรื่องฟ้าเรื่องฝนนะครับ ต้องบอกว่าพ่อท่านคล้ายเนี่ยได้ยินบ่อยมากๆ การเปิดสะพานคลองมินงานส่งน้ำที่วัดนะครับ ถ้าฝนจะตกพ่อท่านพูดนะครับ บอกว่ามันตกเนี่ยมันตกเป็นมโนราเท่านั้นเองก็คือตกเหมือนโชว์เฉยๆนะครับ แล้วมันก็ตกแต่มันตกรอบๆวัด รอบๆ งานเปิดสะพานคลองมิน แต่ส่วนที่ท่านอยู่ส่วนที่โยมอยู่แห้งสนิทไม่มีฝนแม้แต่เม็ดเดียวนะครับ ท่านพูดอย่างนี้บ่อยมาก และเป็นไปตามที่ท่านพูดบ่อย ทั้งหมดนะครับ3หลวงพ่อที่เราคัดมาให้ท่านฟังนะครับ ถ้าท่านชอบเรื่องอะไรลองคอมเมนต์บอกเรานะครับ และท่านชอบสิ่งที่ผมทำสิ่งที่ผมพูด กดติดตามกด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้เรานะครับ